สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆ ไปชมบ้านหมู่เด้อจ้ะ บ้านเพื่อน พาไปเบิ่งดอกไม้กับผักจ้ะ ก็ขอบคุณเจ้าของบ้านหลายๆ จ้ะ ที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอลงคลิปเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้า พาเพื่อนๆ มาเบิ่งดอกไม้เด้อจ้ะ มาบ้านเพื่อน มาบ้านหมู่จ้ะ เบิ่งในดอกไม้เฮือนเพิ่นเนี่ย โอ้ย ตาสะออนแท้ค่ะ เบิ่ง ป๊าด งามอีหลี คะน้า อันนี้เขาเรียกว่าดอกลิลลี่ ดอกใหญ่แฮง นี่ก็กุหลาบ คะน้า ปลอดสารเด้อจ้ะนี่ คะน้านี่กระเด็น โอ้ย งามหลาย เบิ่งพี่น้องจ๋า โอ้ นี่มีคะน้าอีกนี่ ทางนี้อีก ทางลุ่มนี่ เบิ่งน่ะ อันนั้นเพิ่นเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ เปิดต้น งามอีหลี เบิ่งใบเนี่ยจ้ะ ใบคะน้าได้น่ะ บรอกโคลีจ้ะ ก็อันเป็นดอกๆ อันนี้บ่ทันดอกจ้ะ บักอึ เบิ่งแน่บักอึน่ะ ใบบักอึน่ะ โอ้ย กะหล่ำ กะหล่ำ ทุกอย่างนี่ปลอดสารเด้อจ้ะ บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง งามอีหลี มันก็ปลูกยากแน่จ้ะ เพราะว่าลมมันแฮง ฝนทุกมื้อ ฝนเกิน แต่ว่าอากาศเย็นก็คือสิมักอยู่ดอกคะน้า อันกะหล่ำนี่เขาสิมัก อันนั้น บัวหิมะ รู้จักบัวหิมะบ่คะ บัวหิมะ กล้องแล้วปัตตานี สะระแหน่ โอ้ย เบิ่งแน่อันดอกคะน้านี่ คะน้านี่ ต้นคะน้านี่จะแม่นใหญ่ ผักแพว ป๊าด ผักแพวจ้ะ ผักแพว อีหลีอีหลอ จะแม่นงามอีหลี ที่ว่าตื่นเต้นนี่บ่แม่นหยังเด้อจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่เขาปลูกยากอีหลีจ้ะ ผักไทยนี่สิปลูกยากอีหลี กว่าสิได้ใหญ่ขนาดนี้ ปีหนึ่งปลูกเทื่อหนึ่งจ้ะ โอ้ย อันบักอึ บักอึ กำลังเบิ่งต้น อันนี้ต้นคะน้า เบิ่งแน่จ้ะ ป๊าด สะออนหลาย งามกว่าผักข่อยอีก ผักข่อย โอ้ ปาด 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 งามคักอะอีหลี คะน้า คะน้าอีก โอ้ งาม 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 งาม
สิเอาเบี้ยคะน้าบ่เอ่ย
เอาอยู่ มาขออันเบี้ยคะน้าเขาไปปลูกเด้อค่ะ <laughs> โอ้ สิให้เบิ่งอันนี้ เบิ่ง เบิ่ง สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่จ้ะ สตรอเบอรี่ โอ้ เบิ่งแน่น่ะ เปิด บ้านนี่เขาบ่ค่อยกินเด้อจ้ะ <laughs> เขาปลูก เขาบ่ค่อยกิน <laughs> ป๊าด อันนั้นมีอีกตัวนี่ มีอีก มีอีกค่ะ มีอีก สตรอเบอรี่จ้ะ สตรอเบอรี่ ป๊าด เบิ่งแน่จ้ะ สิถ่ายแบบอันนี้เนี่ย เพราะว่า โอ้ย พี่น้องจ๋า เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่ สิถ่ายให้เบิ่งลูกอันสตรอเบอรี่นี่ เบิ่งแน่จ้ะ ลูกสตรอเบอรี่น่ะ เน่าถิ่มเน่าทุ่มจ้ะ เน่าถิ่มเน่าทุ่มอีหลี โอ้ย ข่อยสะออนหลาย ข่อยปลูกบ่ได้คือเขาจ้ะ เบิ่งนั่นน่ะ เบิ่งแน่น่ะ ป๊าดติโถ อันนี้แมงลักจ้ะ แมงลัก โอ้ ผักชีลาว ปลูกไว้กินเด้อจ้ะนี่ <laughs> ปลูกไว้กิน <laughs> งามหลายจ้ะ โอ้ นี่เม็ดอีหยังนี่ เม็ดอีหยังนี่
เม็ดผักกาดหิน
ผักกาดหิน โอ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งของงามอีกเด้อจ้ะ เบิ่งนี่ ผักแพวอีกแล้วนี่ ผักแพว โอ้ย สะออนหลาย เบิ่งเนี่ย สลัดเนี่ย เบิ่งสลัดเพิ่นน่ะ ป้านอัน มันคือผักกาดจ้ะ แนมเบิ่งนี่ <laughs> มันงามจนคือผักกาด ป๊าด งามอีหลีจ้ะ คัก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  เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งดอกกุหลาบจ้ะ หน้าบ้าน ดอกกุหลาบหน้าบ้านจ้ะ พามาเบิ่งดอกกุหลาบจ้ะ ดอกกุหลาบหลายพันธุ์จ้ะ อันนี้ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้องจ้ะ งามคักงามแน่ ดอกใหญ่น่ะ สงสัยร่วงจ้ะ เอา เอา ดอกใหญ่นี่สิร่วงแล้วจ้ะ เออ แต่ว่างามอีหลี เบิ่งนะ สั่นแค่นี้แหละเด้อจ้า
ข้างล่างเดวิดออกมา
อ๋อ มีอีก มีอีก นี่ เขาเรียกว่าดอกหยังนี่ เจ้าของบ้านก็บ่ฮู้จักจ้ะ
ปลูกไว้หลายปี
<laughs> ปลูกไว้หลายปีแล้วเพิ่นว่า สั่นคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ บ๊ายบาย